สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะ รายการสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ วันว่างๆ สบายๆ แบบนี้นะคะ ลูกโป่งก็ต้องออกตระเวนนะคะ ตามหาที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์การค้า The Nine Neighborhood Center นะคะ สถานที่ช้อปปิ้งแห่งใหม่ใจกลางเมือง ถนนพระรามเก้าค่ะ คุณผู้ชมคะ สังเกตไหมคะว่าวันนี้เนี่ยลูกโป่งทำไมแต่งตัวได้แบบว่าสุดฤทธิ์อย่างนี้ แต่ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าที่เกี่ยวก็คือนี่ค่ะ เครื่องประดับอันแสนสวยของลูกๆลูกโป่งนะคะ ที่จะเป็นฟูฟูสีขาวแบบนี้ แต่ทำไมต้องสีขาวรู้ไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมีคำตอบมาให้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ลูกโป่งนะคะ ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าทำไมลูกของลูกโป่งเนี่ยต้องแต่งตัวมีเครื่องประดับสีขาวแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องหมาพันธุ์สีขาวๆกันค่ะ แล้วก็ลูกโป่งก็มีเรื่องราวของคุณผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งนะคะ กับน้องหมาสีขาวของเขานะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงไปติดตามดีกว่าเอ๊ะแต่ว่าของลูกโป่งไข่ขาวเนี่ยเอาฟอดีกว่าเนี่ยขาวอวบโอ้ยดูสิคะขาวพอไหมเนี่ยลูก จะต้องไปซักหน่อยนะจะขาวกว่านี้
และวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ member Jerhigh ท่านหนึ่งครับ ที่ชอบเลี้ยงน้องหมาสีขาว พันธุ์ West Highland White Terrier กับพี่แตมของเราครับ วันปกติของพี่แตมก็จะดูแลร้านอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ที่มีชื่อว่าเตี๋ยวหน้าคลัง ย่านทองหล่อ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักชิมครับ
เพราะว่าชอบสุนัขพันธุ์สีขาวอะค่ะ แล้วก็เป็นสุนัขที่มีสายตาที่ขี้อ้อน แล้วก็ว่านอนสอนง่าย ขี้เล่น ปกติเวลามาที่ร้านนี้ก็จะพามาบ้างเป็นบางวัน ก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อารีตรงข้ามซอยอารีนะคะ โครงการลาวิลล่าชั้นสามก็บางทีเขาก็ไปด้วย แล้วก็ที่จะไปเปิดที่เดอะไนน์อีกสาขาหนึ่งก็คงเอาไปด้วย สำหรับสาขานี้ก็อยู่ที่ซอยทองหล่อซอยสิบสามค่ะ อยู่ชั้นสามของโครงการซีนสเปซ เส้นหมี่ก็มาด้วยบางทีค่ะ ที่ร้านก็จะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมู ส่วนสาขาทองหล่อนี่จะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วย ทางร้านจะมีอาหารพิเศษประจำวัน แต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็จะของเรานี่จะมีเป็นชุดลวกเอง คล้ายๆกับเขาเรียกเตี๋ยวลวกเองนะคะ คุณสามารถลวกก๋วยเตี๋ยวเองได้ไม่ว่าคุณอยากได้เนื้อสุกมากสุกน้อย ผักบุ้งกรอบมากกรอบน้อย แล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นอีกมากมาย เช่นกุ้ยช่ายทอด ส้มตำปีกไก่ทอดอะไรพวกนี้ค่ะ มีหลายอย่าง เอ่อสำหรับเส้นหมี่เนี่ยนิสัยส่วนตัวเขาจะเป็นคนขี้เล่นชอบเล่นลูกบอลมากแล้วก็ชอบกินขนมค่ะอาหารจานโปรดก็จะมีเป็นพวกเอ่อ snack เป็นพวกขนมของสุนัขอะค่ะ ก็วีรกรรมของเส้นหมี่เนี่ยจะเป็น สุนัขพันธุ์นี้มันจะน่ารักอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถเล่นกับแมวเปอร์เซียที่บ้านได้เพราะปกติแล้วสุนัขกับแมวจะไม่ค่อยถูกกันเพราะว่าจะเป็นเพื่อนเล่นกันไปไหนไปด้วยกันตลอดค่ะพยายามพาไปข้างนอกก็จะเรียบร้อยสั่งให้นั่งคอยก็ต้องนั่งคอย
ก็เรียกได้ว่าพี่แตมไปที่ไหนก็มักจะพาเส้นหมี่ไปด้วยเสมอ และพี่แตมก็อยากได้คำแนะนำการดูแลน้องหมาที่มีขนสีขาว และการดูแลสุขภาพเบื้องต้นทางรายการก็เลยพาไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลสัตว์สุวรรณชาติครับ
เดี๋ยวน้องเส้นหมี่เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ
ค่ะ
หกจุดแปดใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
หกจุดแปด มาตรวจสุขภาพค่ะ
ปกติแล้วน้องแข็งแรงดีไหมเอ่ย
แข็งแรงค่ะแต่จะมีก็ปีระเภทแบบว่าสมมติว่าเราให้อย่างเช่นไอ้กระดูกวัวอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะ
แข็งแรงด กระดูกวัวชิ้นใหญ่ๆนะคะ
อาเจียน ไม่ค่ะเป็นเป็นเหมือนที่เขาขายสำเร็จรูปให้สุนัขทานนะคะ
อ๋อ มันก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีพวกกระดูกวัวกระดูกหมูโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกระดูกไก่พวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีทานเข้าไปแล้วบางทีเขาเขาเคี้ยวได้ไม่ละเอียด แล้วบางทีมันเข้าไปเนี่ยมันด้วยความที่มันแข็งมันอาจจะไปเขาเรียกว่าอ่าระคายเคืองทางเดินอาหารอืม
ค่ะ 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 คุณหมอแล้วอย่างเวลาเขาทานข้าวนะคะทานอาหารของสุนัขเองเนี่ยปากเขาจะชอบเป็นสีเหมือนของอาหารเรามีวิธีไหนที่จะ
ได้เลยค่ะเส้น อืม
ทำให้มันขาวได้ไหมคะ
จริงๆสุนัขขนสีขาวเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างเลอะแล้วก็เปื้อนได้ง่ายง่ายเลยก็คือหมั่นทำความสะอาดบ่อย
เอ่อน้องหมาไม่สบายนี่เราจะสังเกตได้ไหมคะถ้าเราดูเองที่บ้านนะคะ
ๆอืมปกติเวลาเราเลี้ยงสุนัขเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ชิดเราใช่ไหม
ค่ะ
สังเกตง่ายๆเลยก็คือพฤติกรรมจะเปลี่ยนอ่าปกติจากที่เขาเคยแบบว่าเข้าใกล้เรามาหาเรากลับบ้านแล้วเขาแบบว่าพยายามจะมาจะมานั่งตักมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือว่าบางตัวนะคะก็คืออาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเช่นจากเดิมที่เคยกินข้าวเก่งมากพอเราจะมาปรุงอาหารให้เขาเนี่ยเขาจะเข้ามากินเลยกินหมดชามเรียบแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอาจจะเปลี่ยนไปจากการที่กินข้าวเก่งเป็นกินลดลงหรือว่าบางคนอาจจะไม่กินเลยไม่สนใจเลยนอกเหนือจากนั้นบางทีเนี่ยหมออยากจะให้สังเกตลักษณะของเขาเรียกว่าดวงตาสีหน้าเขาบางทีเนี่ยเวลาเขาป่วยบางทีมันจะแสดงออกมาได้ทางสีหน้าเขาบางทีป่วยหน้าจะเศร้า
อืม ค่ะ
อ่าหูจะตกหางตกก็มี
เอาหูตกหางตกค่ะ
อืม แล้วก็จริงๆอ่ะหมออยากจะให้สังเกตเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะที่บ้านด้วยอึอาจจะแข็งขึ้นนะคะหรือว่าอึเหลวบางทีอาจจะไม่อุจจาระเลยปัสสาวะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสีนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ
แรกคงต้องทำการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนนะคะดูว่าปกติหรือเปล่านะ
ค่ะ
โอเคอุณหภูมิร่างกายปกตินะคะ ไม่มีไข้นะคะ
Favorite game to play.
ไหนดูซิเป็นยังไงนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ส่วนของหน้านะคะ โอเค ตาโอเคเลยนะคะ ใสแป๋วเลย ไม่มีขี้ตาเลยนะคะอ่าไม่มีน้ำมูกนะ แล้วก็จมูกค่อนข้างเย็นนะคะ ชื้นๆเล็กน้อย อันนี้คือถือว่าสุขภาพค่อนข้างดีนะคะใบหูสะอาดนะคะ
เอ่อสุนัขพันธุ์เนี้ยค่ะอย่างในหูเนี่ยมันจะต้องดึงขนออกไหมคะเพราะว่าเขาจะชอบสะบัดหัวค่ะ
ค่ะ อืม ถ้าเกิดจะให้หมอแนะนำก็คือการทำความสะอาดช่องหูเนี่ยก็คือจะต้องคอยดูเรื่องของขนขี้หูนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใบหูเนี่ยปกติแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้คือใบหูจะต้องชมพูแบบนี้ค่ะ สีชมพูเรื่อยๆอย่างเงี้ยถือว่าถือว่าดี
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าบางพันธุ์ที่เขามีลักษณะขนยาว
ค่ะ
จะมีลักษณะขนหูข้างในที่ที่ค่อนข้างเยอะอ่าอันนั้นอาจจะต้องให้คุณหมอหรือว่าให้ทางร้านที่เขาเชี่ยวชาญนะคะช่วยดึงขนหูออก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆถามว่าที่บ้านเนี่ยการดูแลรักษาเรื่องของช่องหูเนี่ยเราแค่สมมติเราอาบน้ำครั้งหนึ่งเราก็เช็ดทำความสะอาดหูด้วยน้ำยาเช็ดหูเนี่ยแค่สัปดาห์ละครั้งก็ได้ค่ะยกเว้นซะว่าถ้าเกิดหูมันเริ่มมีปัญหาเริ่มอักเสบขี้หูเริ่มเยอะเขาเริ่มมีอาการเกาหูมากๆสะบัดหูรุนแรงอันนั้นอาจจะต้องมาพบสัตวแพทย์
ค่ะโอเค
อืม
และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่แตมและน้อง westy ตัวโปรด คุณผู้ชมก็อย่าลืมนำความรู้และวิธีการดูแลน้องหมาที่คุณหมอแนะนำไปในวันนี้ ไปใช้ดูแลน้องหมาตัวโปรดที่บ้านกันด้วยนะครับ
Don't remember me, but I.